ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในการขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ ผู้รับการประเมิน นางจุฑารัตน์ พละพงษ์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนงัว สังกัดกองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวฮี อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี นางจุฑารัตน์ พละพงษ์ เกิดวันที่ 26 เดือน พฤศจิกายน พุทธศักราช 2522 อายุ 42 ปี 4 เดือน ที่อยู่ 104 หมู่ 7 บ้านนาโพ ตำบลนาโพ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี การศึกษาปฐมวัยมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ระดับปริญญาโท บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการ เมื่อวันที่ 27 เดือน มกราคม พุทธศักราช 2558 ตำแหน่งครูผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนงัว สังกัดกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ตำบลหนองบัวฮี อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ รวมอายุราชการ 7 ปี ข้อมูลการปฏิบัติงาน ปฏิบัติการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำชั้นอนุบาล 1 โดยรับผิดชอบจัดประสบการณ์การเรียนรู้ 6 กิจกรรมหลัก ดังนี้ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง กิจกรรมเกมการศึกษา โดยมีชั่วโมงการสอน 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมินได้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยได้เข้าร่วมประชุมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตรประเมินและปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบทและนโยบายของสถานศึกษา จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้และนำผลมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถเลือกออกแบบผลิตจัดหานำไปใช้ประเมินผลและนวัตกรรมสอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ส่งผลต่อการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างเต็มคุณภาพ เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษากำหนด ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมินจัดบรรยากาศชั้นเรียนสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับสถานศึกษา โดยผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดห้องเรียนรักษาความสะอาด สร้างบรรยากาศให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุขโดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนในชั้นเรียน รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลศึกษานอกสถานที่และเยี่ยมบ้านพบปะกับผู้ปกครอง ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ เมื่อจบปีการศึกษาได้มอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียน และมีการส่งมอบนักเรียนให้เด็กๆได้เรียนรู้ในระดับชั้นต่อไป ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินมีการพัฒนาตนเองร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และวิชาการ มีการศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนาวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ โดยการเข้าร่วมอบรมประชุมสัมมนาทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนางานทำให้สามารถดำเนินความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามแบบอย่างวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมิน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตน และการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพอันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน ผู้ขอรับการประเมินขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบต่อไป ขอขอบพระคุณ